กว่าเก่า
แม่นแล้ว และในตอนนี้ทุกท่านพร้อมกันแล้วหรือยัง
เสียงยังเบาอยู่พร้อมบ่นี่แหละเสียงจริงเนาะดังนั้นถ้ามาพร้อมแล้ว พบกับพรีเซนเตอร์คนต่อไปของเราในปัจจุบันนี้ พบกับเบลล่าลานี
สบายดี
สบายดี
สบายดี โอ้
สิขออนุญาตยับโอไก่ไก่
สบายดีทุกคนค่ะ
ขออนุญาต
ก่อนบ่กล้าอยู่กัน
ในตอนนี้ออร่าแบบ
ทำไมล่ะคะ
น่าฮักหลาย
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่ะขออนุญาตยับเข้า
สวัสด
ขอบคุณค่ะ
มาใกล้ๆกันดี
สบา
ี
กว่าเนาะ
ยดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ ประเทศลาวเบลล่ามาแล้วค่ะ
ต้องบอกว่ามื้อนี้ได้มีโอกาสมาอยู่กับตัวจริงเสียงจริง เคยเห็นแต่ผ่านจอนะฮะแต่ว่ามื้อนี้ได้ไปเห็นตัวแท้แล้วน่าฮักบอน่าฮักเนาะเพิ่นบอกว่า
เอ๊ะพูดสึกว่าน้องเอียงตื่นเต้น
ชุดนี้ก็คนลาวตัดให้ค่ะ
โอ้ งามแท้ๆ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตน้องมือนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสเนาะที่ว่าทางเบลล่าเนาะได้ให้เกียรติมาร่วมงานในงานเลี้ยง
เกียรติเขาขอเชิญ
ค่ะก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ก็วันนี้เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นค่ำคืนที่น่าจดจำสำหรับทุกคนค่ะ
อ่า ว้าวเนาะเสื้อว่าการที่ข้ามมาสปปลาวเนาะคำถามระบิดก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการถามก่อนได้ซิมอาหารลาวแล้วบอ
เจ้า
ซิมแล้ว
มักอาหารใดหลายที่สุดเจ้า
เจ้า
ก็ร้านนี้เลยในในโฆษณาเลยค่ะ
นั่น
ไปร้านนี้มาค่ะ
เจ้าเป็นแต่แซ่บทุกอย่างเลยนะ
ใช่เลย เป็นตามสคริปต์เลยค่ะ
เจ้า เจ้า เดี๋ยวขออนุญาตถามเวเบลล่าจักเล็กน้อยก่อนว่า เป็นอย่างหรือว่าย้อนอย่างจึงเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแอป แอล ดี บี Trust ของทาง แอล ดี บี Bank ของพวกเขา
ค่ะ ที่จริงก็ตามชื่อแอปพลิเคชันเลยคือ Trust Trust คือความน่าเชื่อถือค่ะ
เจ้า
ค่ะเบลก็อยากจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าแอป แอล ดี บี Trust เนี่ยก็ตามชื่อเลยเนาะ ความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นในฐานะคนที่ใช้งาน
เจ้า
ในฐานะนักท่องเที่ยวถ้าเราได้มาประเทศลาวแล้วแบบมันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้อำนวยความสะดวกเราทำให้เราเที่ยวได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แบบมีแค่แบบโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีแอป แอล ดี บี Trust อย่างเงี้ยก็แบบจ่ายเงินที่ไหนก็ได้หรือว่าถ้าเราออกเงินให้เพื่อนคนลาวก่อนเขาอยากจะโอนคืน
อ่า
เรามีแอปพร้อมอย่างเงี้ยเขาก็โอนคืนมาได้เลย
เจ้า สุดยอดกันเลยเนาะต้องมาส่งเสริมให้กับเบลล่าอีกครั้งหนึ่ง
สะดวก
และอย่าลืมเนาะถ้าหากว่าเอ้ยเบลล่าที่มาเที่ยวประเทศลาวของพวกเขา
เจ้า
ใช้แอปสะกดอ่าโอนจ่ายผ่านทางแอป แอล ดี บี Trust ของพวกเขาได้สะดวกสบายเจ้า
แบนละ
ใช่ค่ะ
คลิกเดี่ยวเท่านั้นเนาะ ต้องบอกว่าใจแบบสบายใจเลยล่ะอ่ะกลับมาอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเพราะว่าเขาหาก็ได้รับชมเกี่ยวกับวิดีโออ่าสำหรับวิดีโอโฆษณาของเขาไปอยากถามเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอ่าในการถ่ายทำโฆษณาสั้นของเขาเนี่ยมีความรู้สึกเรื่องไหนเนี่ยเจ้าเพราะว่าในโฆษณาเห็นมีเว้าทั้งภาษาลาวมีทั้งต้อง
เจ้า
acting นี่มีความยากง่ายด้วยเดี๋ยวอยากให้เล่าสู่ฟังเนี่ยเจ้า
ภาษาลาวยากหลาย คือแบบว่าเออเป็นคำที่ค่อนข้างละเอียดตอนแรกนึกว่าตัวเองอ่ะแบบคือฟังรู้เรื่องแต่ว่าพอมาฟังจริงๆยังแบบสบายดีอย่างเงี้ยคือจะมีแบบลูกเล่นในภาษาอย่างเงี้ยซึ่งพี่นกเอี้ยงเป็นคน train ให้เบลนะคะในภาษาลาวค่ะ
ขอบใจหลาย
ค่ะสนุกมากเลยค่ะเพราะว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะแล้วก็คนลาวน่ารัก
ๆน่าฮักหลาย
ใช่น่ารักหลายเลย
อยากเป็นสาวลาวบอ
อยากเป็น
<laughs> เอาไผ่ที่มักเอ้ยเบลล่าอยากให้เป็นสาวลาวแดงขอเสียงแดง
มื้อนี้มื้อนี้เสือบาเพิ่นเป็นสาวลาวแบบเต็มโตแล้ว
เจ้า
ขอบใจหลาย
เจ้าเนาะซึ่งเขาก็ได้รับพูดเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกสอนการออกเสียงต่างๆในโฆษณาต้องบอกว่าออกเสียงแจ้งหลายอีหลี
โอ้จริงเหรอคะขอบคุณ
เจ้า
แม่
ค่
แม่แล้ว
แล้วหลาย
ะ
ๆ ท่านที่ติดตามรับชมโฆษณาสั้นเนาะของเอเบลล่าหลาย ๆ ท่านก็บอกว่าอู้คือกันกับสาวลาวเลย
อยากเป็นสาวลาวสาวลาวสวย
อ่าฮะวันนี้กลับมาอีกหนึ่งคำถามกันดีกว่าซึ่งว่าเป็นคำถามที่หลายคนอยากจะรู้นอกจากภาษาลาวในโฆษณาแล้วยังมีคำศัพท์อื่นอีกบ่ที่สามารถเว้าภาษาลาวได้อ่าได้ยินเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนนี่อยากได้ยินคำว่าข่อยหักเจ้าเป็นภาษา
มีคำไหนเด็ด
อ๋อ
ลาว
ข่อยฮักเจ้า แอล ดี บี Trust
แน่มี mini heart แถมให้ตืมอีกเนาะอันนี้ก็เป็นความนะฮะของเบลล่านั่นเองเจ้าต้องบอกว่าตื่นเต้นดีคือคำถามบ่เขียนคำถามมาหลายแห่งแต่ว่าได้มายืนข้างแล้วรู้สึกว่าคำถามตอนนี้ไปเบิดละ
ๆเจ้า รู้สึกว่าละลายละใจ
แล้วก็ไม่ไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้หรือเปล่าว่าได้ทำการยกกองถ่ายไปถึงประเทศไทย เราไปถ่ายกันที่แบบประเทศไทยกันเลยอ่ะซึ่งแบบโอ้โหลงทุนมากๆสำหรับ
เจ้า
แอล ดี บี Trust นะคะ
อ๋อ
แม่นแล้ว
ใช่
เจ้าเนาะทรงต้องบอกว่ายกกองข้ามประเทศไปโลด
ใช่ค่ะแล้วก็เวลาลงเสียงมีลงเสียงแยกวันนั้นวันนั้นคิดว่าแบบได้ออกเสียงแบบถูกต้องแล้วก็ยังมีแบบว่าเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยสโลแกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเอ่อผ่านซูมตรวจงานผ่านซูมค่ะสนุกดีค่ะ
นะ อ่าฮะ เจ้า เจ้า ต้องบอกว่าเป็นความหนาหักอีหลีข้าพเจ้านี่ลืมคำถามเลย <laughs> ต้องขออนุญาตหลายๆเจ้าเนาะตื่นเต้นนะน้อยหนึ่งกลับมาในห้องนี้เป็นคำถามสุดท้ายอยากให้บอกเราเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกเดียวที่ว่าได้มีโอกาสมาร่วมในงานเลี้ยงค่ำคืนนี้ในการเฉลิมฉลองเจ้าขออนุญาต
ค่ะก็ยินดีกับแอป แอล ดี บี Plus ละค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนหันมาใช้แอปกันเยอะๆเพราะว่ามันใช้ง่ายสะดวกสบายจริงๆและที่สำคัญก็คือน่าเชื่อถือเรื่องการเงินอ่ะอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือซึ่งสามารถไว้ใจ
ถูกต้องจ้ะ
แอล ดี บี Trust ได้เลยฮับโอนจ่ายได้ง่ายทั่วลาวค่ะ
ได้ง่ายทั่วลาว
เอาเอาแบบนี้บ่เฮาสิมาเว้าบ่อยพร้อมๆกันฮับโอนจ่าย
แม่นแล้ว
ได้ง่ายทั่วลาว
ถือว่าเป็นเอิ้นว่าเป็นกิมมิคเนาะของงานของพวกเราในตอนนี้
อ่า แมน
อยากจะให้บรรดาท่านเว้าเกี่ยวกับนี่เลยเนาะพ้องกันกับเอื้อยเบลล่าเลยฮับโอนจ่ายได้ง่ายทั่วลาว
อ่าฮะ พร้อมป่ะเจ้าถ้ามาพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่ม
ฮับโอนจ่ายได้ง่ายทั่วลาว แอลดี
ว้า
บี Trust
ว ซึ่งต้องบอกว่าข้าพเจ้านี้เนาะยังรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งภายในงานในค่ำคืนนี้ และสุดท้ายนี้มีอย่างอยากจะฝากตื่นอีกว่าเจ้าสำหรับบรรดาท่านที่ว่ามีความสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ แอล ดี บี Bank เจ้า
เอ่ออันดับแรกละกันต้องขอขอบคุณ แอล ดี บี Trust ก่อนละกันที่ไว้ใจเบลเช่นกันนะคะ
เจ้า
ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาอยู่ในครอบครัว แอล ดี บี Trust ค่ะ
เจ้า
ค่ะ ยังไงก็อยากจะให้เอ่อคนเราทุกๆคนก็ลองดูเนาะมันเป็นอะไรที่แบบสะดวกมากเราดูหน้าจอแล้วแบบมันมันมันง่ายมากเลยทุกอย่างแบบมันมีรายละเอียดอะไรแบบบอกหมดเลย
เจ้าคือมือไทยทำเอื้อยเบลล่าก็ได้เห็นโสมหน้าแอปของพวกเขา
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็ยังได้ลักเข้าไปเบิ่งอีกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้า
ได้ดูก่อนใครเลย ค่ะ ยังไงก็ฝาก แอล ดี บี Trust ไว้ในดวงใจของทุกๆคนด้วยค่ะ ฝากเบลล่าด้วยค่ะ
เจ้า และนี่ก็คือพรีเซนเตอร์ของแอป แอล ดี บี Trust กันนั่นเองก็คือน้องเบลล่าลานีขอบใจละลายเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจ
เจ้าขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจ ขอบใจ
อ่าซึ่งวันนี้เขาก็ได้โอลมกันไปหลายพอสมควรเลยหอมปากหอมคอเกี่ยวกับเรื่องของการมาร่วมงานกับทาง แอล ดี บี ขอเสียงตบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งให้กับพรีเซนเตอร์คนเก่งคนงามของเขาเบลล่าลานีเจ้า เนาะต้องต้องบอกว่าขึ้นภาพเลยสบายดีประเทศลาวเบลล่ามาแล้วเด้อเพื่อนว่า สมยีดีเนาะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งความน่าฮักของเพื่อนและก็ต้องขอแสดงความขอบใจเป็นอย่างสูงเนาะที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอพร้อมกับบอกเราประสบการณ์ในครั้งนี้ขอบใจหลายๆเจ้า ขอบใจ
เจ้าขอบใจหลายๆเด้อ
ยันเชิญพักผ่อนได้เนาะซึ่งก็จบกันไปแล้วก็จะได้พบพ้อกับทางพรีเซนเตอร์ของเขาอ่าอยู่ทางด้านลุ่มอีกหนึ่งครั้งเจ้ามาฮอดวินาทีนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่ว่าสัมภาษณ์กันไปแล้วจากพิธีกรนี่ก็รู้สึกเหงื่อแตกมันบ่เนี่ยนะ
แม่แล้วรู้สึกว่าใจยังละลายอยู่
สมแล้วที่เป็นเป็นอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์เนาะมานำเสนอทางเลือกใหม่อ่ะเมื่อกี้ก็ได้เว้าไปพร้อมๆกันเนาะ ตื่นเต้นอีหลีมาฮอดวินาทีนี้ต้องบอกว่าแห้งเป็นอีกหนึ่งวินาทีที่เราตื่นเต้นหลายขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าลำดับต่อไปจะมีการจับสลากเพื่อมอบรางวัลพิเศษให้กับบรรดาลูกค้าทุกๆท่านในทางเลือกใหม่ในการ